กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็เมื่อสักครู่นี้นะเซลล์ต้นโทรหาลูกค้าบอกลูกค้าครับวันพรุ่งนี้มารับรถนะลูกค้าเตรียมเอกสารมาให้ผมด้วยนะมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านมีใบจองเอกสารพื้นฐานเลยในการรับรถนะลูกค้าบอกเซลล์ต้น ผมกำลังจะเข้าไปดูรถด้วยพอดี <laughs> นะแต่จริงๆผมก็ก่อนที่จะโทรไปผมเตรียมจะล้างรถอยู่แล้วคันนี้ก็ ช่วงนี้ล้างเองครับรถแต่งไม่ทันนะเพราะว่าถ้าเอาไปเข้าคาแคร์เนี่ยต้องมีเวลาอย่างน้อยครึ่งวันก็เลยอ่ะเดี๋ยวล้างเองเช็ดเองก็เดี๋ยวผมเอารถไปล้างแล้วก็มาเตรียมรอลูกค้านะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้นะว่าจะเสร็จทันตอนที่ลูกค้ามาหรือเปล่าซึ่งลูกค้าเนี่ย มาจากแคนาดานะครับมาจากแคนาดาเป็นเชฟอยู่แล้วก็เพิ่งบินลงเครื่องมาเมื่อวานแล้ววันนี้กำลังเดินทางกลับโคราชนะครับเพื่อที่จะมารับรถก็เดี๋ยวไปดูซิว่าบรรยากาศที่ลูกค้ามาดูรถลูกค้าจะโอเคหรือเปล่าจองกระดูกลูกหรือเปล่าเพราะตอนที่จองเนี่ยลูกค้าก็อยู่ต่างประเทศด้วยไงไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผม อันนี้ของพี่เนี่ยคือจะใส่แคลรี่บอยด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้มันจะมีค่า จดทะเบียนใส่หลังคาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับในการทำเนาะ
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยแบบจดทะเบียนต้องไปจดให้ก็จดแบบต้องแต่ว่าต้องใส่ไปเลยเนี่ย
ก็จดทะเบียนขึ้นส่งเรียบร้อยเลยเขาเสียเรียบร้อยแล้ว
คืออันนู้นเสียก่อนฮะ
เขาก็เสียเรียบร้อยแล้ว
เออลูกว่าเสียอยู่แต่ว่าร้านค้าพวกเขาบอกว่าไปส่งไหนแต่นี่
ทำแล้ว
ไม่อยากลูกชาย
หลังคามันยังไม่ได้ตอนนี้หรอกนะ
ใช่ครับมันต้องสั่งก่อนครับ
ต้องสั่งก่อน
ประมาณ2 อาทิตย์อะครับ
มันยังไม่ได้ใส่ตอนนี้เข้าใจไหม
ถ้าเกิดเราไม่ใส่เขาไม่สั่ง
แต่คือเราทำเอกสาร
ลูกชายบอกว่าไม่อยากให้เอาเนาะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับลูกชาย
ก็
มันก็เห็นไหมล่ะนั่งข้างหลังเต็มเลยเนี่ยมีร่มอะไรไหม
มันเสียเงิน
<laughs> พอดีเพิ่งไปล้างมาเมื่อกี้นี่ครับพี่กำลังจะเช็ด
โอ้กำลัง
เตรียมพรุ่งนี้เลิกดีครับพรุ่งนี้ประมาณ7-8 คัน
อ๋อ
รถหลังสวยเลย
พอดีผ่านมาแวะดู <laughs> แวะดูก่อน
อ๋อ กลับมาจากไหนครับ
จาก
ไป
เป็นแล้ว
แคนาดา
บิน
อ๋อ
ลงเครื่องเมื่อวานเองเที่ยงพอดี
อ๋อ แล้วก็พักนู่นก่อนคืนนึงเหรอครับ
บ้านน้องสาวเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อครับ ลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ <laughs>
เจอแอน เจอดังทรงดัง เจอแอนทรงดัง
คอนโซลพวกนี้มันจะบุนุ่มมาหมดเลยครับ
อยู่นะ
ด้านหลังก็มีแอร์แถวหลัง
ดีดีมันมีแอร์แถวหลัง
ใช่ครับ
มันโดนของไอ้ปื้ดที่มันออกแล้วมัน
ถ้ารุ่นเกรดตัว
หลังมันไม่โดน
Z ขึ้นไปจะมีแอร์แถวหลังก็มี USB ให้เสียบชาร์จไฟโทรศัพท์ ของคนที่นั่งด้านหลังครับ พรุ่งนี้ก็9โมง9นาทีใช่ไหมครับประมาณนี้แหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีแหละเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวต้นให้เซ็นเอกสารไว้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามารับแล้วกันเยอะเราก็จะได้แค่วางเงินอย่างเดียวไม่ต้องเซ็นเอกสารแล้วก็รับรถออก
ต้น
ขึ้นไปนะ
ไปเซ็นเลย โอเคสีเขียวก็ชันลง
<laughs>
มีแค่วางเงินไม่เห็น เซ็น
มันเป็นมันมากับอีเส้นมันเรียบร้อยเด็กหน่อยมันลบหลดเอยลบอยู่ในหลุมยัง
เอกสารที่เดียว
เดียดวิเดียดจนตอนนั้นล่มเลย
ขอกระจรในหลุมจะไม่ได้
พี่จอดในร่มเลยครับ
ขอยานย่างไกกระจร
พี่บอกเลยว่าคุยกับเซลล์ต้นแล้วบอกงี้ครับ อ๋อ ลูกชายไม่อยากใส่แคลรี่บอยนะครับ <laughs>
ไม่ใช่คนละคนคนละเกียรติเองอยากเป็นตา ไม่ใช่บอกว่าใส่เราแม่มใส่เราเหมือน โหลดคนเทามันดูบ่อันนั้น
อ๋อ
เด็กหน่อยเนาะ20 กว่าปี
นะครับก็ ครับ ลูกค้ากำลังลังเลว่าจะใส่แคลรี่บอย เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ
ลองปรับดูนะ
ครับผม เดี๋ยวผมเดินไปบอกรปภ.ก่อน เดี๋ยวให้ลูกค้าจอดในร่มแป๊บหนึ่งครับ พอดีตอนก็ด้วยความบังเอิญนะตอนแรกไม่รู้ว่าลูกค้าจะเข้ามาดูรถแต่ก็ดีผมก็ทำเอกสารเสร็จหมดแล้วแหละ เนาะเดี๋ยวต้นพาพี่ทำเอกสารเนาะ นะครับ เดี๋ยวเชิญในห้องก่อนก็ได้ครับ ทำเอกสารเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เซ็นไว้แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีปล่อย4คันแล้วก็เซลล์คนอื่นๆท่านอื่นๆอีกวันที่31นี้รับอีกประมาณ น่าจะประมาณเกือบ10คัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามาก็แค่ชำระเงินเดียวรับรถเลยนะ สวยไหมนะฮะก็ที่ลูกค้าเลือกซื้อก็เป็นตัว 1.9 เกรด M 178,000 บาทนะ สวยดีสำหรับตัว M นะฮะนี่สีบรอนซ์เงินนะต้องบอกว่าเป็นสีหนึ่งเลยที่สวยงามตลอดกาลและในเรื่องของการดูแลนะหลังจากที่ออกรถไปแล้วสีบรอนซ์เงินจะเป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุด นะเช็ดก็เงาไว มีคราบมีอะไรก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะต้องยกให้เขาเลย แม็ก two-tone นะสำหรับตัว M นะครับ แล้วก็นี่มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยอีก 4 จุด keyless ก็มี ADAS มีแล้วนะฮะ ซื้อเกรดตัว M นี้ได้ ADAS ทุกคันแล้วนะปี 2023 นี้นะครับ นี่ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ สวยๆเลยก็ลูกค้ามาดูก็ตรงรุ่นนะครับที่จองนะครับ รุ่นสีตรงเครื่องยนต์ตรงก็ผ่านนะครับ ถือว่ารับรถได้ละวันพรุ่งนี้ เพราะรถเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ก็ดึงเข้ามาจอดไว้ข้างหลังเลยจะได้ไม่โดนฝุ่นพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเช็ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะส่วนคันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเซลล์ต้นก็จะมีคันนี้อีกหนึ่งคัน เจ้าตัว ยีราฟ LDA นะครับ แล้วก็รถคอกกำลังจะมาแล้วก็อีกคันหนึ่งเอาไปติดฟิล์มเขียวไฮคูลอยู่คันนั้นเป็นตัวสูงแล้วก็ดัดแหนบนะ นี่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสบายใจนะ เวลาที่เราจองรถมาแล้วถูกรุ่นถูกสีนะครับ ไม่ผิดรุ่นไม่ผิดสีนะครับนะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคอยชมแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ